สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มเกมเก่าเล่าใหม่ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นให้ดูชิ้นนึงนะครับ จะเป็นเกมมวยปล้ำคินนิคุแมนศึกชิงบัลลังก์นะครับ ผมว่าสมัยเด็กต้องมีคนเคยซื้อมาเล่นหลายคนแล้วแหละแต่จะเล่นแล้วงงๆนิดนึง หน้ากล่องเกมโชว์ของข้างในเลยว่ามีอะไรบ้างฮะมีเวที เดี๋ยว <laughs> ผิดโทษที นี่ครับของข้างในมีอะไรบ้างมีเวทีกับตุ๊กตุ่น ในเซตมันนะครับเขาจะบอกเลยว่าในเซตนี้มีแค่นี้ ส่วนในตัว ตุ๊กตุ่นสีตามหน้ากล่องเนี้ยเราต้องไปซื้อเอาข้างนอกนะมันจะแยกขายเป็นกล่องเดียวนะครับหนึ่งกล่องมีหนึ่งตัวนะครับ สักครู่ครับ เรามาดูของในกล่องก่อนของในกล่องเนี่ยมีเครื่องเกมมีตุ๊กตุ่น มีคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ เป็นแผ่นพับ อ่านไม่ออกหรอก แต่ก็ดู คร่าวๆได้นะครับ ส่วนตัวนี้ พวกนี้ จะเป็นตัวละครที่เราซื้อมาทีหลังนะฮะจะออกขายมาเป็นกล่องละตัวกล่องละตัว ผมก็มีไม่ครบหรอกมีแค่นี้แหละค่อยๆหามา มี4ตัว มีเทอรี่ด้วย วิธีเล่นนะครับ มันเป็นเกมมวยปล้ำที่ ไม่ได้ใช้ท่ามวยปล้ำเลยใช้แค่ใครกดรัวไวกว่าคนนั้นก็ชนะแต่ว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่ว่า ไม่ใช่แค่กดรัวอย่างเดียวแล้วชนะนะครับ ขออิงจากกล่องนิดนึง มันจะมีพลังบอก ตามนี้เลยฮะ ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยก็จะได้คินนิคุแมนมาตัวเนี้ย พลังก็ 950,000 ถ้าในเกมมันจะโชว์เป็น 950 นะครับ โชว์เป็น 95 โทษที ถ้าอยากจะเก่ง ก็ต้องเลือกตัวที่มีพลังสูงฮะไปหาซื้อมานะครับ ไอ้ปุ่มกดปุ่ม ในเกมเนี่ยถ้าเทียบเป็นครั้งเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครที่มีพลังสูงๆเนี่ย กดครั้งเดียวนะฮะมันจะดึงแถบพลังมันจะดันแถบพลังไปได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่มีพลังต่ำๆอย่างเงี้ย ต้องกด4ครั้งขีดถึงจะขยับขีดนึงแต่เนี้ยกดครั้งเดียวอย่างเงี้ยกดปุ่มเนี้ยครั้งเดียวขีดก็จะขยับไปขีดหนึ่งซึ่งมันต่างกันนะฮะถ้าอยากจะชนะก็ ต้องลงทุนซื้อเลยดีๆหน่อยว่างั้นเดี๋ยวลองเล่นดู เปิดเกมมาปึ๊บหน้าจอเป็นเงี้ยฮะ โชว์พลังข้างบน 10,000 นั่นเป็นพลังนะข้างล่างเป็นเกจพลังรวม เวลาเราจะเล่นนะครับเลือกโหมด ผมเล่นคนเดียวผมก็เล่น single mode มันก็จะกระพริบละจอกระพริบบอกให้ใส่ตัวละคร ถ้าเราไม่มีเลยแหละเราใช้ตัวเนี้ย ก็ได้950ใส่ไป ชึบ เครื่องมันก็จะ detect ตัวละครขึ้นมาให้ตัวหนึ่งเป็นคินนิคุแมนใช่ไหมครับใช่ก็กด A ไปครับ เลือกฝ่าย พอเลือกฝ่ายเสร็จแล้ว ก็ฝ่ายศัตรูเล่นของสูงเลยฮะ ใส่ตัวนี้มาปั๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์พลังต่อสู้ โอ้โหพลังต่อสู้ศัตรูเป็น 1,500 ของเราเป็น 95 ก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้มันเป็นซาตานคอส ก็เนี่ยครับ 1,500 ของเราเป็นคินิคุแมนก็เนี่ยครับ 950 คราวนี้พอสู้กัน เวลาสู้กันก็ เดี๋ยวอธิบายนิดนึง อันนี้เป็นพลังนะครับ อันนี้เป็นเกจพลังของ 1,500 คือถ้ามันดันมาสุดเนี่ยเราก็แพ้ อันนี้เป็นเกจของฝั่งเรา เราต้องดันไปฝั่งนี้ให้สุด ถึงจะชนะได้ด้วยการรัวปุ่ม A ตัวนี้เป็น timer หลังจากผมสตาร์ทปึ๊บ เกมจะเริ่ม มีเวลา3วินาทีเตรียมตัวครับ ตอนนี้คือ9เห็นเลข 90,000 นี่คือพลัง full นะครับ คือมันเป็นอัตโนมัติแหละ ก็คือ พลังเท่ากัน กด1ครั้งวิ่ง1ขีด โอเค ยกแรกเสมอกันนะครับ มันก็ใช่เราพัก9วินาที พักนิ้วนะฮะ กลัวเมื่อย แล้วก็มาดันกันใหม่ มันจะแข่งกัน3ยก ก็ถ้าพลังของศัตรูมันสูงมากๆเนี่ย เราจะดันไม่ค่อยไปนะ ดันยากมาก นี่ผมกดได้10วินี่127ครั้งนะ สู้ไม่ได้เลยเว้ย ยกสุดท้ายครับ แต่ละยกจะมีเวลาให้9วินะครับ พอสู้หมด9วิ ก็จะตัด อย่างนี้คือเสมอกันครับ ก็จบเกมแบบเสมอกัน เอาใหม่ ขอชนะหน่อย กดตัวละคร 1P Single ผมใส่เลย ผมเลือกตัวนี้ ขี้เกียจเสียเวลานะครับ มันก็จะ detect ตัว ซาตานคอสมาให้ผม ผมก็เลือกซาตานคอส สำหรับคู่ต่อสู้ก็ มาเป็นเทอร์รี่แมนแล้วกัน พลังของเทอร์รี่แมนกับซาตานคอสต่างกันนะฮะ 1,595 ตามนี้เดี๋ยวผมรัวให้ดูแป๊บเดียวชนะเลย ผม 1,500 ชนะแล้วครับ ก็มีเท่านี้ครับ แต่ว่าในเกมมันจะมีเล่น 2P ด้วยนะ ถ้า 2P อีก P นึงก็จะต้องมากดปุ่ม B ช่วยกัน เป็น AB นะฮะ โอเคครับ เกมนี้ใช้ฐาน2ก้อนนะ เล่นบ่อยๆ ผมว่าพังไว้น่าดูแหละ ก็ตามหาตัวละครกันต่อไป ผมก็อยากเก็บให้ครบนะ แต่ไม่รู้หาที่ไหน โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ